สวัสดีครับผมเอ็มนะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำเกี๊ยวไก่กันนะครับเชิญไปชมกันเลยครับดิบนะครับหนึ่งก็มีน้ำตาล ไข่ขาว ซีอิ๊วขาว สามเกลอ นะครับมีแครอท มีหอมใหญ่ มีซอสฝาเขียว แล้วก็มี แป้งมันนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ก็คือแป้งห่อนะครับเป็นแป้งชนิดบางเราจะมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับหนึ่งนะครับเริ่มจากเนื้อไก่นะครับ ใส่เนื้อไก่ก่อนนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับสามเกลือ แล้วก็ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่แครอทนะครับ เอ่อใส่หัวหอมนะครับ ใส่แป้งมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่ขาวนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อคลุกได้ที่เสร็จแล้วนะครับเราจะไปทำการห่อกันเลยนะครับอืมเรามาทำเกี๊ยวกันเลยนะครับโดยการ ตัดนะครับ เป็นรูปวงกลมนะครับโดย เราจะมาห่อเกี๊ยวกันนะครับ ก่อนอื่นก็หยิบเกี๊ยวออกมา ใช้น้ำลูบนะครับ ลูบทุกมุมนะครับเพื่อที่จะได้ห่อง่ายนะครับ แล้วก็ ตักไก่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตักไก่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็จับกลีบครับ จะได้เลยนะครับ มาทำชิ้นทำชิ้นต่อไปเลยนะครับ จับกลีบนะครับแล้วก็ทำให้เสร็จเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับเกี๊ยวเสร็จแล้วนะครับเราจะไปดูวิธีการลวกเกี๊ยวกันเลยนะครับ ลวกกันเลยนะครับเมื่อน้ำร้อนเดือดแล้วนะครับก็ ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะครับเพื่อไม่ให้เกี๊ยวมันติดกันนะครับ แล้วเราก็จะใส่เกี๊ยวลงไปเลยนะครับ ใส่ไปทีละตัวนะครับ เมื่อเมื่อเกี๊ยวสุกนะครับเกี๊ยวก็จะลอยขึ้นมาครับเลยนะครับลอยเกี๊ยวสุกพร้อมกันนะครับรอจนเกี๊ยวสุกนะครับเกี๊ยวได้ที่เลยนะครับเราก็จะมาปักในน้ำเย็นนะครับเราไปดูวิธีการ ใส่น้ำซุปกันเลยครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปนะครับนะครับ แล้วก็ เราจะมาทำการโรยหน้ากันนะครับโดย แล้วก็ทำทำการเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเกี๊ยวน้ำนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับช่อง MB การจัดการประมงครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ